โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเล่นตู้เกม rov กันนะครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยจะได้ของรางวัลที่เยอะมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าเราติด top ร้อยนะครับซึ่งจะได้ของรางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูวิธีการเล่นอะไรต่างๆด้วยนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตู้เกมกันนะครับเรามาดูโปรโมชั่นนะครับของวันนี้กันดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นลดราคาฮีโร่นะครับทั้งหมดห้าฮีโร่ด้วยกันนะครับผมก็จะมีเซริก้าเพนซิปวอลคานและก็ดีแลกนะครับผมก็ลดราคาลงมาเหลือแค่ เก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นนะฮะใครที่ขาดตัวละครไหนยังไม่มีตัวละครไหนนะครับผมก็รีบเติมคูปองเลยก็เข้ามาซื้อได้เลยนะครับผมมีเวลาเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้นนะก่อนที่จะหมดเขตนะครับและก็วันนี้นะทุกคนมีลอตเตอรี่เข้ามาด้วยนะครับผมเป็นลอตเตอรี่ลุ้น skin ระดับ Ultimate นะทุกคนกิจกรรมนี้เนี่ยคือแบบดีมากๆเลยนะใครดวงดีนี่คือแบบโคตรคุ้มเลยนะครับผมเราสามารถใช้คูปองนะครับผมห้าคูปองนะต่อการเล่นหนึ่งครั้งเพื่อไปลุ้นนะครับ skin ที่เราอยากได้เราอยากได้ skin ไหนเนี่ยเราก็มากดแล้วก็ใส่คูปองเข้าไปได้เลยนะครับและทีนี้ก็ไปลุ้นเอานะครับผมว่าเราจะได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราได้หรือว่ามีคนอื่นที่ได้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน skin ใหม่มาให้เราลุ้นได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนเห็นไหมมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่นะครับเออเราสามารถเข้ามาลุ้นได้เรื่อยๆเลยนะครับอยากลุ้น skin ไหนอยากได้ skin ไหนเนี่ยเราสามารถเล่นได้ตลอดเวลาถ้าดวงดีเนี่ยเราก็ได้ skin ระดับ Ultimate มาในราคาแค่ห้าคูปองเท่านั้นนะครับอันนี้คือแบบดีมากๆและก็มันมีแบบแพ็คลดราคาด้วยนะก็คือเราสามารถเล่นได้สิบห้าครั้งในราคาเพียงแค่สี่สิบห้าคูปองเท่านั้นนะทุกคนปกติหนึ่งครั้งมันห้าคูปองใช่ไหมถ้าจะเล่นสิบห้าครั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้เจ็ดสิบห้าคูปองนะครับแต่ว่าเราสามารถใช้โปรโมชั่นลดราคาได้เนาะในราคาเพียงแค่สี่สิบห้าคูปองเท่านั้นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนงบน้อยเนาะมีโอกาสให้เราได้ลุ้น skin ดีๆในราคาที่ถูกนะครับผม Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนมีบริการเติมเกม rov ราคาถูกใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี รวดเร็วปลอดภัยมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถผ่อนชำระได้สูงสุดถึง สิบ เดือนและยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตู้เกม rov กันดีกว่านะครับอันนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมตู้เกมอันนี้นะครับผมง่ายๆเลยมันจะเป็นเกมงูนะงูกินหางอ่ะเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยเล่นกันเนาะเราสามารถใช้โทเค็นเข้าเล่นได้นะครับผมโดยการใช้รอบละสองโทเค็นเนาะส่วนวิธีการรับโทเค็นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้ามาครั้งแรกมันจะมีให้เราฟรีสิบโทเค็นนะครับผมถ้าเราอยากได้เพิ่มเราก็สามารถทำภารกิจในเกมเพิ่มได้นะครับหรือเราจะแชร์โค้ดของเราเนี่ยไปให้คนอื่นกรอกก็ได้นะครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยใส่ได้แค่สามเท่านั้นนะและก็ในอนาคตมันจะมีเกมอื่นมาด้วยนะครับเห็นไหมเร็วๆนี้นะครับในเดือนเมษาในเดือนมิถุนายนนะครับแต่ว่าของเดือนนี้เป็นเกมงูเกมเดียวเนาะส่วนของรางวัลที่เราจะได้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราเก็บดาวครบจนถึงที่เขากำหนดเนี่ยนะอันนี้จะปลดล็อกในเดือนเมษายนนะทุกคนก็ได้กล่อง skin ถาวรมาเพื่อเปิดลุ้น skin ถาวรได้เลยนะทุกคนแล้วก็เราสามารถใช้ดาวเนี่ยมาแลกของรางวัลอื่นๆได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตั๋วลดราคาเนาะ ตาอัญเชิญ skin ตาอัญเชิญฮีโร่นะครับกรอบรูปโปรไฟล์นะครับผมหรือว่าเป็นรูปโปรไฟล์เองรวมถึงท่าเต้นและก็สติกเกอร์ต่างๆนะครับเราสามารถใช้ดาวเนี่ยมาแลกได้เลยนะครับส่วนแต้มนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วเราได้แต้มเยอะนะฮะมันจะมีการจัดอันดับด้วยนะทุกคนนี่นะครับของรางวัลสำหรับ top ร้อยนะทุกคน top หนึ่งถึงสามนะครับผมจะได้ตาอัญเชิญ skin ระดับ Ultimate นะฮะหนึ่ง skin ระดับ Ultimate เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คูปองเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่มีลดราคาหรือมีกิจกรรมอะไรนะครับหรือต่อให้มีกิจกรรมเนี่ยก็จะใช้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คูปองอยู่ดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้ skin เนาะเราก็ทำอันดับให้ติด top สี่ถึง top สิบนะทุกคนเราจะได้คูปองฟรีถึงห้าร้อยคูปองเลยนะอันนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะไม่ต้องเติมไม่ต้องแบบไปอะไรทั้งนั้นนะครับต้องใช้ฝีมือนะทุกคนทำยังไงก็ได้ให้เราได้แต้มเยอะๆคือดีมากๆอ่ะที่เราใช้ฝีมือในการได้รับคูปองฟรีได้นะครับไม่ต้องลุ้นไม่ต้องพึ่งดวงอะไรทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็อันดับที่สิบเอ็ดจนถึงอันดับที่ห้าสิบนะทุกคนก็จะได้ในส่วนของตาอัญเชิญ skin ระดับ Legend นะครับและอันดับที่ห้าสิบเอ็ดจนถึงหนึ่งร้อยนะทุกคนก็จะได้คูปองฟรีคนละหนึ่งร้อยคูปองนะซึ่งของรางวัลทั้งหมดนี้นะครับผมจะประกาศผลในวันที่ห้ามีนาที่จะถึงนี้นะทุกคนก็เหลือเวลาอีกประมาณสิบวันเนาะถึงจะประกาศผลนะครับก็มีเวลาให้เรามาเล่นมาเตรียมตัวกันนะครับมาฝึกทักษะฝีมือกันได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเข้าไปเล่นให้ดูนะครับผมว่ามันต้องใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่เนาะถึงจะได้กี่แต้มอะไรประมาณนี้พอเรากดเข้ามาเนาะถ้าเกิดว่าเราเล่นได้สิบแต้มขึ้นไปนะทุกคนเราจะได้ดาวแค่สิบนะแต่ถ้าเราเล่นได้ สองพัน แต้มขึ้นไปถึงจะได้ดาวมาสิบสี่นะครับผมแล้วก็ ห้าพัน แต้มขึ้นไปก็จะได้ดาวมายี่สิบนะครับผมโอเคทีนี้นะครับผมพอเราเริ่มเนี่ยก็จะมีน้องซิปต่อแถวกันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนๆแบบนี้นะครับผมเป็นเกมงูปกติธรรมดานี้แหละนะแล้วก็กินมอนไปเรื่อยๆนะครับคะแนนสูงสุดที่ผมทำได้คือสามร้อยแต้มเนาะแล้วก็มันไม่มีเวลาจำกัดนะเราสามารถเล่นได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็ไอ้กำแพงพวกนี้เนี่ยมันสามารถทะลุกันได้ด้วยนะมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าเออต้องแบบไม่ชนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมทะลุให้ดูเห็นไหมอ่าไม่มีขอบกำแพงนะเราสามารถทะลุได้เลยแต่ว่ามันก็จะเล่นยากขึ้นเนาะแล้วก็พอเล่นไปสักพักเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นด้วยนะทุกคนก็เริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งเยอะยิ่งเร็วแล้วก็ยิ่งยากนะครับผมไปโอ้โอ้โหชนหางตัวเองเรียบร้อยครับผมได้มานี่นะครับผม <laughs> ได้เท่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยก็ได้มาอีกสิบดาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอลองแก้ตัวใหม่อีกรอบนึงนะทุกคนมาเดี๋ยวรอบนี้ผมลองตั้งใจเล่นดูนะครับแล้วก็ไอตัวหินไอปีศาจตรงนี้เนี่ยคือแต้มมันเยอะนะทุกคนกินตัวนึงเนี่ยจะได้มาห้าสิบแต้มนะครับผมนี่เห็นไหมแต้มผมเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆฉะนั้นกินได้นะครับผมกินได้ก็กินเลยนะเพราะว่าได้แต้มเยอะมากๆนะครับนี่นะครับแป๊บเดียวได้หนึ่งร้อยยี่สิบแต้มแล้วแต่ว่ามันจะเคลื่อนไหวไปมาไงมันทำให้เรากินยากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ โอเคตอนนี้สองร้อยเก้าสิบแล้วนะครับผมภายในสี่สิบวินะเออได้แต้มเร็วขึ้นเยอะเลยครับผมรอบนี้ต้องได้แล้วแหละโอ้โหโอ้โหยังจะหลบ <laughs> จูเก่งจูเก่งเป็นแค่คลิปแต่ว่าจูเก่งมากนะฮะเออได้มาอีกแล้วครับโอเคทำลายสถิติตัวเองได้แล้วนะฮะตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบแต้มแล้ว มา สำหรับคลิปคลิปแดงเนาะเวลากินเนี่ยจะทำให้เราตัวยาวขึ้นส่วนไอ้คลิปป่าตัวเนี้ยก็กินแล้วได้แต้มเยอะนะครับผม โอ้โห ไม่โดนนี่แหละ ไปไหน เออ ไปไหน ไปไหน มา ฮึบ โอ้โห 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 อุ้ย เกือบชน อื้อหือ หวาดเสียวมากนะทุกคน เมื่อกี้เกือบหักไม่ทันนะ ต้องมีสมาธิในการเล่นจริงๆนะ เออ อันนี้เนี่ย แล้วก็ต้องเล่นบ่อยๆด้วยนะครับผม เล่นให้ชินเนาะ แรกๆเนี่ยเราอาจจะตายเยอะหน่อย แต่ว่าพอเล่นชินเริ่มจับจุดได้อะไรอย่างงี้ก็น่าจะทำแต้มกันได้เยอะนะ น่าจะไม่มีปัญหากันเนาะ แต่ว่าผมสงสัยอย่างหนึ่งคือคนที่เขาได้ แปดพัน แต้มอ่ะ เออ top สามของเซิร์ฟอ่ะทุกคนก็ เออ โอ้โห เพิ่งพูดตายเลยนะครับ คือคนที่เขาได้ top เซิร์ฟอ่ะเขาเล่นยังไงให้มันได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ นี่นะครับผม คะแนนสูงสุดผมอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ เนาะ ก็ได้มา สิบ ดาวเหมือนเดิมนะครับโอเค ทีนี้มาดูอันดับนะครับผม แต้มเนี่ยมันไม่ได้เอามารวมกันนะ แต่ว่า โอ้โห นับถือเลยคนที่ได้ แปดพัน แต้ม ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงหรืออะไรแบบนี้นะทุกคนก็ถือว่าเล่นเก่งมากๆเลยเนาะ เออ น่าจะเป็นระดับเซียนเกมงู เขาน่าจะมีเทคนิคในการเล่นแล้วก็มีสมาธิที่แบบค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ โห ระดับปีศาจทั้งนั้นนะทุกคน top ร้อยนะครับแต้มที่ต่ำที่สุดคือ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ แต้มนะ เล่นไป เก้า นาทีนะทุกคน อ่ะ แต่ว่ามีคนที่ได้แต้มเยอะกว่า แต่ว่าเล่นแค่ เจ็ด นาทีเนาะ โอเคนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมต่างๆของวันนี้เนาะ แล้วก็วิธีการเล่นเกมงูนะ ใครที่อยากจะได้คูปองฟรีนะครับผม ห้าร้อย คูปองแบบฟรีๆเลยเนาะ ก็มาเล่นกันได้ ใช้แค่ฝีมือนะครับ ไม่ต้องพึ่งดวง ไม่ต้องพึ่งอะไรทั้งนั้น ใช้ฝีมือของตัวเองนะครับ มีเวลา สิบ วัน เราก็มีโอกาสลุ้น skin ระดับ Ultimate ราคา หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะครับ หรือว่าเราอยากได้ ห้าร้อย คูปองฟรีเนี่ยก็ทำให้ติด top สิบ นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ